พรพรรณยังไม่ชัวร์อนาคตในลีกเกาหลีใต้ พูดชัดอยากเล่นให้ทีมไหนกันแน่ ล่าสุดสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบที่ ห้า ซึ่ง ไอ บี เค Altos ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราดปัจจุบัน มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน รั้งอันดับ ห้า ของตาราง ตามหลังอันดับ สี่ อย่างเรดสปาร์ค อยู่ สอง คะแนน นอกจากนี้การลงเล่น ยี่สิบหก นัด ทำแต้มได้ ห้าสิบเจ็ด คะแนนอีกด้วย ล่าสุดพรพรรณได้ออกมาพูดถึงการขยายโควต้าผู้เล่นเอเชียในซีซั่นหน้าเป็น หกสิบสี่ ประเทศ และอนาคตของตัวเองในลีกเกาหลีโดยระบุว่า ฉันมาพร้อมกับความคิดที่จะรอคอย และเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ฉันชอบการใช้ชีวิตด้วยในเกาหลี ตอนนี้ฉันเริ่มชินกับความหนาวแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจอะไร แต่ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากอยู่ที่เกาหลีนานๆ ถ้าได้เล่นที่เกาหลี มันคงจะดี ถ้าเล่นให้กับ ไอ บี เค Altos มากกว่าทีมอื่น สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ช่วงแรกกำลังปรับตัวฟอร์มเลยยังไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ลงตัวขึ้นเยอะ ทีมก็ฟอร์มก้าวกระโดดมากขึ้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีนี้โค้ชเกาหลีรู้ยังตามทันพรพรรณทันหรือยังจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วอลเลย์บอลหญิงไทยนี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ไปโปรโมทสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ทั้งในเกาหลีญี่ปุ่นและทั่วโลกรัฐบาล ควรหันมาให้การสนับสนุนมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยู่ต่อก็ดีเพราะตัวเลขค่าตอบแทนก็จะสูงขึ้นเช่นกัน อยากให้น้องได้ค่าตอบแทนเยอะขึ้นหน่อยดูน้องก็ enjoy กับลีกเกาหลีนะ อยากให้ต่อเพราะอยากให้แฟนลูกยางเกาหลีได้เห็นว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฝึกนิสัยสู้ทนร่วมกันไปก่อน เรื่องย้ายไว้โอกาสดีมีต่อกันแล้วไปได้ไม่เสียหายสบายทั้งสองฝ่ายครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใจลึกๆของโค้ชพอใจผลงานของน้องชมพู่แต่ไม่กล้าแสดงออกนอกหน้า สงสัยจะเกรงใจผู้เล่นในทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าจะอยู่ต่อนะ เงินดีเข้ากับทีมได้ปรับอีกนิด มีโอกาสปรับอันดับได้ อายุเริ่มเยอะประสบการณ์พอแล้ว มันเป็นช่วงเวลาหาเงินหาทอง อีกไม่กี่ปีก็ผันตัวเป็นโค้ชให้ทีมเกาหลีหาเงินได้อีกเพียบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การได้เล่นกับใครบ่อยๆ เราจะจับทางเขาได้เกินครึ่งใจยังอยากให้สาวไทยไปเล่นลีกตุรกี แม้คำชื่นชมจะน้อยไม่ว่าน้องๆจะเลือกทางไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จสูงสุดค่ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ย้ายครับ ย้ายทีมไม่ยอมเปลี่ยนแนวยกสูงอย่างเดียวไม่มีใครฟิตเลย เล่นเซตยาวๆแพ้ตลอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยู่ต่อดีกว่า เพราะย้ายไปต้องไปปรับตัวเริ่มต้นใหม่ กว่าจะเข้ากับทีมใหม่ได้ก็ต้องแก้ปัญหากันอีกหลายอย่างเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โควต้าเอเชียต้องจับฉลากใหม่โอกาสไม่ได้อยู่ทีมเดิมเยอะมากอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อก่อนดูเอาดูเอามีแต่ต่อว่าพรพรรณงานนี้บอกไม่เข้าใจบทบาทของเกมแบบเกาหลีมั่งแหละนี่ไม่ใช่เกมเมืองไทยนะบลาบลาบลาไม่ได้ดูเลยว่าพรพรรณเธอป้อนบอลให้ดีมาตลอดทุกเกมแต่มือตบที่โค้ชเอาใจตอนนั้นทำไม่ได้ดีเองก็นะคนเพิ่งเข้าทีมมาใหม่ๆจังหวะการเล่นมันยังไม่เข้าขากันพอปรับให้เข้ากันได้เกมก็พัฒนาดีขึ้นอย่างที่เห็นเสียดายละสิที่โค้ชกลัวจะเสียพรพรรณไปให้ทีมอื่นต่อสัญญาราคาก็ต้องเป็นธรรมด้วยนะหลายทีมจ้องตะครุบตัวไปร่วมทีมกันเยอะเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าทีมพรพรรณมีหัวเสาตีหนักๆบอลเร็วตีเต็มมือไม่ตีปลายนิ้วให้บอลลงช้าอีกฝ่ายวิ่งมารับทันแบบนี้เชื่อได้ทีมนี้จะเป็นทีมเต็งแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปทีมอื่นเถอะค่ะเพิ่มประสบการณ์ใหม่ได้ตังค์เพิ่มอีกต่างหากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ย้ายเถอะครับมีทีมที่ต้องการเยอะโค้ชบ้านี่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่ทีมใหม่ได้ประสบการณ์ได้เพื่อนใหม่อีกชีวิตลิขิตด้วยตัวของเราเองที่ไหนสบายใจมีฝีมือและคนที่อยากได้เราสบายกว่านะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าย้ายเขาก็ต้องหาคนแทนแต่ทีมจะไปรอดหรือเปล่ากลัวตกมาอยู่ท้ายตารางมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยู่ที่ใจของชมพู่แล้วแหละสบายใจก็อยู่ต่อลำบากใจก็ย้ายไปเหนื่อยกายยังทนได้ถ้าใจรักแต่ถ้าเหนื่อยใจเงินมากแค่ไหนก็เอาใจไม่อยู่รักเธอนะชมพู่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสำหรับชมพู่อะไรที่ดีสำหรับการเล่นวอลเลย์บอลอาชีพมีอนาคตมีความสุขและรายได้ที่สดใสเธอก็จะตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเธอเองในช่วงเวลาท็อปฟอร์มการเล่นในมาตรฐานสูงแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าญี่ปุ่นดีกว่ามีเพื่อนคนไทยอยู่หลายคนเลยจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆมาเล่นทีมชาติไทยด้วยท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้ ไอ บี เค ปังไม่หยุดพ่อใหญ่ฝากความหวังไปที่ชมพู่พรพรรณด้านเปเปอร์แบงค์บุกพ่าย ไอ บี เค อัลโทสแพ้ ยี่สิบเอ็ด นัดรวดจมบ๊วยวอลเลย์บอลลีกเกาหลีอัปยศสุดล่าสุดสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบที่ ห้า ซึ่ง ไอ บี เค อัลโทส ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมีคิวเปิดบ้านพบกับกวางจูเปเปอร์แบงค์ที่นำมาโดยปาร์คจองอาหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาเกมนี้ ไอ บี เค อัลโทส เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เก็บเพิ่มเป็น สามสิบเก้า คะแนน รั้งอันดับ ห้า ต่อไป ตามหลังอันดับ สี่ อย่างเรสปาร์คอยู่ สอง คะแนน ขณะที่กวางจูเปเปอร์แบงค์ไม่ชนะใครเลย ยี่สิบเอ็ด นัดติดต่อกัน มี แปด คะแนน จมบ๊วยของลีกเกาหลีใต้ โปรแกรมต่อไป ไอ บี เค Altos มีคิวบุกไปเยือน Pink Spider ของคิมยอนคยอง ซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ภายหลังการแข่งจบลง ขณะเดียวกันโค้ชคิมโฮชุนได้ย้ำอีกครั้งถึงบทบาทสำคัญของพรพรรณเกิดปราด เซตเตอร์ทีมชาติไทย ตั้งแต่ต้นฤดูกาลว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โค้ชคิมโฮชุนพูดถึงมากที่สุดมาโดยตลอด โดยโค้ชคิมกล่าวว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเซต คุณต้องทำให้ตัวเองมั่นคงและคุณก็ต้องบอกพรพรรณด้วยว่าคุณจะตบอย่างไร แต่ด้วยความเร็วของพรพรรณที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ ตัวตบก็ต้องเร็วขึ้นด้วยเหมือนกัน ก็ต้องฝึกฝนกันให้มากกว่านี้ โค้ชกล่าว โดยในขณะที่ทีม Paper Bank ไม่สามารถเอาชนะทีม ไอ บี เค ในเกมนี้ได้ และเป็นการทำผลงานย่ำแย่มากที่สุด โดยชัยชนะครั้งสุดท้ายของ Paper Bank คือการพบกับ จี เอส Caltex ในกรุงโซลเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน เมื่อปีที่แล้ว คือ สาม เดือนที่แล้วปัจจุบัน อยู่อันดับที่ เจ็ด จาก เจ็ด สโมสร มี แปด แต้ม ชนะ สอง แพ้ ยี่สิบหก และเป็นทีมเดียวที่มีคะแนนน้อยกว่าเลข สอง หลัก Paper Bank เป็นสโมสรอายุน้อยที่สุดที่ก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่อันดับสุดท้ายในลีกตลอด สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา ในแต่ละฤดูกาลพวกเขาแพ้ติดต่อกัน สิบเจ็ด ครั้ง และพวกเขาก็แพ้ ยี่สิบเอ็ด นัดติดต่อกันใน สอง ฤดูกาลด้วย สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า เปเปอร์ฟอร์มวันนี้ไม่ไหวเลย เหมือนไม่มีใจที่จะสู้แล้ว ตอนเจอ จี เอส ดูดีและมุ่งมั่นมากกว่านี้มาก ไอ บี เค วันนี้คือ มาหมดทุกตำแหน่งจริงๆ ดักทางเปเปอร์จนไปไม่เป็น ลิปเหลืองสำรองดีกว่าตัวจริงเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยังคอนเฟิร์มว่าลิปคนนี้ดีกว่าลิปกัปตันอย่างเห็นได้ชัด ถ้า ไอ บี เค อยากชนะต้องลิปคนนี้จริงๆ พอบอลแรกสวยก็จ่ายสั้นหน้าสั้นหลังได้รัวๆ หลอกบล็อกให้หัวหมุนได้ง่ายๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จองอาหน้านางไม่ได้กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมเลย ดูท้อแท้และห่อเหี่ยวมากๆ ดูกี่นัด เป็นแบบนี้ทุกนัด คงแพ้จนชินเลยหมดอารมณ์เล่นแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสารทีมท้ายตาราง จนไม่อยากดู รอดูรอเชียร์ฝีมือเซตเตอร์ให้ Thailand กับทีมหัวหัวตารางเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เซตสามแกงอ่อม เจจูรับแหก ผู้เซตเตี้ย มีโอกาสตบทำแต้ม แต่พลาดจนพริกไทยไล่มาได้ แต่อยู่ๆพริกไทยก็ออกอ่าวแพ้ไปง่ายๆเฉย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พริกไทยก็คืออ่อม ยัสมิน เหมือนถอดใจสุดๆ ส่วน ไอ บี เค คือมาทุกตำแหน่ง มินยองรุกรับเลิศ สมมง เอ็ม วี พี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้ ไอ บี เค รุกดีรับดีบล็อกแน่นขุดเก่ง ลิฟแชร์วอนเก่งกว่าลิฟเหลืองกัปตันทีมมากๆในขณะที่พริกไทยที่ปกติพึ่งพายัสมินอยู่คนเดียวทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อยัสมินเจ็บแปลกตรงเจ็บแล้วทำไมโค้ชยังไม่เปลี่ยนออกแถมตีเสียเองช่ำๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอ บี เค วันนี้มาดีทุกคนนะหัวเสาสองคนจับจังหวะผู้ได้ละอเบอร์คอมบี้ก็มาบอลสูตรเริ่มดีหลายมุม ไม่ได้ดีเข้าโซนรับอย่างเดียวฟอร์มเปเปอร์แย่มากด้วยแหละผู้วันนี้ขุดกระจายไปเลย ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ